สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มาอัปเดตตำลาวคือเก่าพี่น้อง โอ้หลังจากวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับวันจันทร์มันหลุดไปงวดหนึ่งผมก็เลยไปลงคลิปครับงวดนี้ วันนี้ผมเลยไปลงคลิป เสียดายครับพี่น้องกลับมาเข้าอีก สองตัวบนล่างเลยพี่น้องโอ้เสียดายเสียดาย มื้อนั้นผมให้ไปสามกับสี่เนาะมันมันบ่มาเนาะพี่น้องเนาะหลุด มันได้สองสามสี่ พอดีมันหลุดนะผมก็เลยบ่ได้ลงให้ มือรุ่นมานี่ งวดนี้บ่ได้ลง พอดีมื้อนี้มันมาออกพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเก้าหกแปดห้า เข้าสองตัวหน้าพี่น้องบัดทีนี้ หลังจากที่เข้าสองตัวหลังมาเนาะ พอดีงวดนี้มันหลุด ผมก็ได้บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก อ่า ก็คิดว่ามันสิเอ้า ผิดงวดหนึ่งแหละ อย่ามันผิดอีกเนาะ ก็เลยบ่ได้ลง พอดีถ้าเกิดมันผิดสองงวดหรือสามงวดอ่ะมันก็สิ เลิกใช้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยเลยบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งอีกพอดีมันกลับมาเข้าอีกบัดนี้โอ้เสียดายพี่น้องเสียดาย เสียดายผมก็คิดว่ามันสิบ่เข้าอีกเนาะ กลับเป็นผิดงวดนี้งวดแรก หลังจากที่เดินมาของเนาะพี่น้องโอ้ยยาวเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนี่ การคำนวณสูตร มันก็มีมีหลุดมีเข้าแต่ว่ามันก็บ่เคยหลุด ตั้งนานแล้วพี่น้องมันเพิ่งมาหลุดแล้วก็กลับมาเข้าอีกบนล่างเลยบัดนี้ โอ้ผมยังเสียดายเลยพี่น้อง มื้อนั้นผมหลุดสามกับสี่เนาะ <laughs> บ่เข้าพี่น้องหลังจากที่เข้ามาตลอด พอมาเอาแท้ๆบ่เข้าโอ้ยเสียหัวเลยมื้อนั้น พอดีผมก็เลยไปลงคลิปอีก พอมามื้อนี้โอ้ยเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้อง เสียดายเสียดายเนาะ เอา งวดวันศุกร์นี่ ศุกร์สิฮอดนี่บาดนี้ ได้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองพี่น้องคิดว่าตัวใดมันสิมา ใจผมมักหนึ่งกับสองเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวนาเนี่ยมันบ่ใครมานานๆที่มาทีนึงแล้วมันมาแล้วหางวดเนี่ย ศูนย์งวดนี้ผมบ่คิดว่ามันน่าสิมานะ มันคิดว่า ต้องมาหนึ่งกับสองพี่น้องเอาลองมาพิจารณาเบิ่งเนาะ หนึ่งกับสอง บนล่าง มาได้บนล่าง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ เห็นกันว่ามันเพิ่งผิดงวดเดียวนี่พี่น้องเนาะ อ่ะ เอา ไปมักไปชอบก็ จัดไป ผู้ใดบ่มักก็ ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเพื่อความเป็นเทิงบันเทิง เอา สำหรับคลิปนี้ ขอให้โชคดีสุขสุขคนครับสวัสดีครับ